ความสวยงามของคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยมันคือความชัดเจนในทุกเรื่องราวนะ ท่านให้คำนิยามของคำว่าดีว่าชั่วเนี่ยชัดเจนมากเลย ครับน่าทึ่งมากเลยนะ ถ้าเราไม่รู้ว่าอะไรดีอะไรชั่วเนี่ยเราจะประพฤติยังไงอะไรเรียกว่าดีอะไรเรียกว่าชั่วมันประพฤติไม่ถูกนะมันวางตัวไม่ถูก นั้นท่านให้คำนิยามชัดเจนมากเลยว่าดีของท่านหมายถึงอะไรแล้วชั่วของท่านเนี่ย หลักการในการมองว่าสิ่งไหนดีสิ่งไหนชั่วคืออะไรนะครับเรามาดูกันนะครับ ความดีความชั่วของคนเนี่ยทำได้สามทางนะครับคือทางกายทางวาจาทางใจ นะครับดีก็เกิดสามทางนี่แหละชั่วก็เกิดจากสามทางนี่แหละท่านเลยแบ่งเป็นสามหมวดเห็นไหม ความดีทางกายนะทำได้สามอย่างนะครับคือละการฆ่า ละการลักแล้วก็ละการประพฤติผิดในกาม นี่คือความดีทางกายความชั่วทางกายก็คือตรงข้ามก็คือฆ่าลักแล้วก็ประพฤติผิดในกามนะครับ แล้วความดีทางวาจาคืออะไรก็คือไม่พูดโกหกไม่พูดส่อเสียดนะครับไม่พูดคำหยาบแล้วก็ไม่พูดเพ้อเจ้อนี้เรียกว่าความดีทางวาจา นะครับความชั่วทางวาจาคืออะไรคือคือตรงข้ามนะครับตรงข้ามเลย ส่วนความดีทางใจคืออะไรเนี่ยไม่อยากได้ของผู้อื่น ไม่มีจิตคิดร้ายแล้วก็มีความเห็นถูกหรือความเห็นชอบนั่นเอง นะครับนี่คือการทำความดีทางใจส่วนการทำความชั่วทางใจก็คือตรงข้าม นะครับคิดไม่ดีคิดร้ายนะครับแล้วก็เห็นผิด นะครับเราจะสังเกตเห็นว่านะครับ มรรคมีองค์แปดเนี่ยครับ เป็นที่รวมของคำสอนทั้งหมดของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดังนั้นในมรรคมีองค์แปดเนี่ย ท่านได้ให้คำนิยามของคำว่าดีว่าชั่วไว้แล้วอย่างชัดเจน นะครับ การทำดีทางกายก็คือสัมมากัมมันตะนั่นเอง นะครับการทำดีทางวาจาก็คือสัมมาวาจานั่นเอง ส่วนการทำดีนะครับทางความคิดเนี่ยคือสัมมาสังกัปปะเนี่ยนะครับก็คือไม่ คิดเบียดเบียนไม่คิดทำร้ายไม่คิดอยากได้ของผู้อื่นนะครับก็คือสัมมาสังกัปปะ แล้วการทำความดีนะครับที่สำคัญที่สุดอันหนึ่งนะครับก็คือสัมมาทิฏฐิเนี่ยคือความเห็นชอบนั่นเองนะครับซึ่งในนี้มีรายละเอียดอีกเยอะ นะครับแต่พี่กำลังจะชี้ให้เห็นว่านะครับในมรรคมีองค์แปดเนี่ยนะครับ ถ้าเราศึกษาดีๆนะเราจะเห็นเลยว่าพระองค์บอกเลยว่าอะไรดีอะไรชั่วอยู่ในมรรคมีองค์แปดนี้หมดแล้วนะครับแล้วตอนหลังค่อยไปขยายเวลาท่านไปสอนคนอื่นเนี่ย นะครับเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยไปพบเจอผู้คนหลากหลายเนี่ยท่านก็เอาคำสอนนี้ไปขยายให้เหมาะสมกับภูมิปัญญาของคนเหล่านั้นไงก็เลยกลายมาเป็นชุดคำสอนที่เรียกว่ากุศลกรรมบถสิบกับอกุศลกรรมบถสิบอย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่จริงได้พูดไว้แล้วใน วันที่แสดงปฐมเทศนานะครับ ทีนี้ตรงนี้มีประเด็นสำคัญที่อยากจะชวนพวกเรา ศึกษาแล้วก็วิเคราะห์ไปด้วยกันนิดนึงนะครับเราจะสังเกตเห็นไหมว่า ครับจุดยืนของคำสอนของพระองค์นะครับ ปฏิเสธความรุนแรงทุกรูปแบบ สิ่งที่เรียกว่า non violence นะครับ ปฏิเสธความรุนแรงทางใจ ปฏิเสธความรุนแรงทางวาจาแล้วปฏิเสธความรุนแรงทางกาย ทุกรูปแบบเลยทั้งความคิดคำพูดการกระทำ ไม่เอาเลยอะไรที่เป็นความรุนแรง เห็นไหมดังนั้นไม่ต้องแปลกใจเลยว่าพุทธศาสนาเนี่ยได้รับการยอมรับว่าเป็นศาสนาแห่งสันติภาพไง เพราะไม่มีความรุนแรงเลยดังนั้นถ้าเราเป็นชาวพุทธนะแล้วเรายังมีความรุนแรงทางความคิดนะ เรายังมีความรุนแรงในการใช้คำพูด แล้วเรายังมีความรุนแรงในการลงมือกระทำนะทำร้ายผู้อื่นด้วย ด้วยการทุบตีด้วยการฆ่าด้วยการทำลายล้างกันเนี่ย ไม่ใช่ชาวพุทธ ชาวพุทธจริงๆจะไม่มีความรุนแรง ทั้งสามทางทั้งใจทั้งวาจาแล้วก็ทางการกระทำจะไม่มีเลยตรงนี้ต้องมองให้ชัดนะ แล้วในคำสอนในมรรคมีองค์แปดเนี่ยนะครับมีคุณธรรมมากมายที่กระโดดออกมาจากคำสอนนี้นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องความเมตตาความกรุณานะครับความซื่อสัตย์นะความ ซื่อตรงไม่โกหกนะครับความสามัคคีความสุขในสังคมอะไรต่างๆนะครับทั้งหมดนี้นะครับเป็นส่วนหนึ่งของความหมายของสิ่งที่เรียกว่าสันติภาพ นั่นเองครับ